เมื่อพิจารณาแนวปฏิบัติการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เราไปพิจารณาจุดมุ่งหมายหรือความมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในหลักสูตรเนี่ยจะพบว่าการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนต้องอยู่บนจุดมุ่งหมายพื้นฐานสองประการ ประการแรกนะครับคือการวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผลการเรียนและการเรียนรู้ของผู้เรียนในระหว่างการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องนะครับ จากการบันทึก การวิเคราะห์ การแปลความหมายข้อมูล แล้วนำมาใช้ในการส่งเสริมหรือปรับปรุงแก้ไขการเรียนรู้ของผู้เรียน และการสอนของครูด้วย การวัดและประเมินผลกับการสอนจึงเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กัน หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การเรียนการสอนก็จะขาดประสิทธิภาพ การประเมินระหว่างการเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เป็นการวัดและประเมินผลเพื่อการพัฒนา หรือ formative assessment ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนทุกวัน เป็นการประเมินเพื่อให้รู้จุดเด่น จุดที่ต้องปรับปรุง จึงเป็นข้อมูลเพื่อใช้ในการพัฒนาในการเก็บข้อมูล ผู้สอนต้องใช้วิธีการและเครื่องมือการประเมินที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การซักถาม การระดมความคิดเห็น เพื่อให้ได้มติข้อสรุปของประเด็นที่กำหนด การใช้แฟ้มสะสมงาน การใช้ภาระงานที่เน้นการปฏิบัติ การประเมินความรู้เดิม การให้ผู้เรียนประเมินตนเอง การให้เพื่อนประเมินเพื่อน การใช้เกณฑ์การให้คะแนนนะครับ หรือ รูบริกส์ สิ่งสำคัญที่สุดในการประเมินเพื่อพัฒนาคือการให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน ในลักษณะคำแนะนำที่เชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ ทำให้การเรียนรู้พอกพูน แก้ไขความคิด ความเข้าใจเดิมที่ไม่ถูกต้อง ตลอดจนการให้ผู้เรียนสามารถตั้งเป้าหมายและพัฒนาตนได้ จุดมุ่งหมายประการที่สองนะครับ คือการวัดและประเมินผลเพื่อตัดสินผลการเรียน เป็นการประเมินสรุปผลการเรียนรู้ หรือที่เราเรียกว่า summative assessment นะครับ ซึ่งมีหลายระดับได้แก่เมื่อเรียนจบหน่วยการเรียนรู้ จบรายวิชาเพื่อตัดสินให้คะแนน หรือให้ระดับผลการเรียน ให้การรับรองความรู้ความสามารถของผู้เรียนว่าผ่านรายวิชาหรือไม่ผ่าน ควรได้รับการเลื่อนชั้น หรือไม่ได้รับการเลื่อนชั้น หรือสามารถจบหลักสูตร ในการประเมินเพื่อตัดสินผลการเรียนที่ดี ต้องให้โอกาสผู้เรียนแสดงความรู้ความสามารถ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และพิจารณาตัดสินบนพื้นฐานของเกณฑ์ ผลการปฏิบัติมากกว่าการใช้การเปรียบเทียบระหว่างผู้เรียน การประเมินเพื่อตัดสินเป็นการตรวจสอบณจุดที่กำหนดนะครับ แล้วตัดสินว่าผู้เรียนมีผลอันเกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนหรือไม่มากน้อยเพียงใด ทั้งนี้นะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อเก็บคะแนนของหน่วยการเรียนรู้ หรือของการประเมินผลกลางภาคหรือปลายภาคตามรูปแบบการประเมินที่สถานศึกษากำหนด ผลการประเมินนอกจากจะใช้เป็นคะแนนหรือระดับผลการเรียนรู้แก่ผู้เรียนแล้วเนี่ยต้องนำมาเป็นข้อมูลใช้ในการปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนต่อไปได้อีกด้วย ถ้าพิจารณาให้ครอบคลุมการวัดและประเมินผลการศึกษานะครับหรือผลการเรียนรู้เนี่ย ความสำเร็จจากการศึกษาทั้งระบบ เราจะพบว่าลักษณะของการวัดและประเมินผลการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษานะครับสามารถพิจารณาได้สองลักษณะโดยแต่ละลักษณะก็จะมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกัน ลักษณะแรกก็คือการวัดและประเมินผลระดับการเรียนการสอนนะครับโดยครูผู้สอนเนี่ยเป็นฝ่ายดำเนินการวัดและประเมินผลโดยมุ่งเน้นการประเมินผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนในรายวิชาหรือกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ตนรับผิดชอบสอนนะครับซึ่งในกลุ่มสาระการเรียนรู้ก็จะมีการกำหนดตัวชี้วัดซึ่งถือเป็นความมุ่งหวังความมุ่งหมายว่าผู้เรียนจะต้องมีความรู้อะไรต้องมีความสามารถอะไรและต้องทำได้ดีในระดับใด และเนื้อหา กับจุดประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนดนะครับก็ต้องสอดคล้องเชื่อมโยงกับตัวชี้วัดด้วยทั้งนี้ เพื่อนำผลการสอบหรือผลการวัดเนี่ยไปใช้ในการปรับปรุงการเรียนการสอนให้สอดคล้องสัมพันธ์กับตัวชี้วัดที่อยู่ในรายวิชาพื้นฐานหรือผลการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มเติมรวมถึงเป็นการตัดสินผลการเรียนต่อไปด้วย ลักษณะที่สองนะครับการวัดและประเมินระดับหลักสูตร การประเมินระดับหลักสูตรเนี่ยถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญเพราะเป็นการหาคำตอบว่าหลักสูตรมีสัมฤทธิผลตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ไหมหรือมีมากน้อยเพียงใดอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้หลักสูตรประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะครับการประเมินหลักสูตรเน้นการประเมินทั้งโปรแกรมการศึกษาไม่ใช่เพียงแค่ดูผลการเรียนปีสุดท้ายเท่านั้นนะครับแต่ควรจะประเมินผลการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เรียนด้วย การประเมินหลักสูตรเป็นขั้นตอนในการศึกษาคุณค่าของหลักสูตรและก็การจัดการเรียนการสอนว่าดีหรือไม่อย่างไรมีข้อบกพร่องในส่วนไหนเพื่อนำผลการประเมินนะครับไปปรับปรุงหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนในโอกาสต่อไป การประเมินหลักสูตรนั้นมีขอบเขตและมีระยะเวลาการประเมินแตกต่างกันออกไป แล้วแต่จุดประสงค์ของการประเมินนะครับ เช่น การประเมินเอกสารหลักสูตรในระยะก่อนนำหลักสูตรไปใช้ การประเมินการใช้หลักสูตรในขณะที่ดำเนินการใช้หลักสูตร หรือ คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั่นเอง หรือประเมินผลสัมฤทธิ์นะครับ สัมฤทธิผลของหลักสูตรเนี่ยเราจะประเมินระบบของหลักสูตรหลังจากการใช้หลักสูตรแล้ว การประเมินผลหลักสูตรนั้นต้องกำหนดลงไปให้แน่ชัดว่าต้องการประเมินอะไร ข้อมูลอะไรที่จะนำมาประเมินนะครับ ต้องเชื่อถือได้ การวิเคราะห์ผลการประเมินต้องทำอย่างรอบคอบ การประเมินหลักสูตรต้องทำเป็นกระบวนการตามลำดับขั้นนะครับ แล้วก็เริ่มตั้งแต่การกำหนดวัตถุประสงค์ของการประเมิน การวางแผนและออกแบบการประเมิน การรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล จนกระทั่งการรายงานและสรุปผลการประเมิน เพื่อที่จะนำผลที่ได้นะครับจากการประเมินเนี่ยไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนต่อไป จากลักษณะและความมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลการศึกษาหรือผลการเรียนรู้ดังกล่าวนะครับที่เล่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับอาจจะสรุปได้ว่าการวัดและประเมินผลระดับการเรียนการสอนเนี่ยเป็นหน้าที่ของครูผู้สอนและโรงเรียน แต่การวัดและประเมินผลระดับหลักสูตรถือเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่มีหน้าที่ประเมินคุณภาพการศึกษาหรือการจัดการศึกษา อย่างไรก็ตามนะครับความมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลเนี่ยมีจุดมุ่งหมายและสิ่งที่มุ่งหวังหลากหลายประการด้วยกัน ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของหน่วยงาน ที่จัดการศึกษา สถานศึกษา หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษานะครับ ตลอดจนครูผู้สอนที่ทำหน้าที่ใช้หลักสูตรการศึกษาในการจัดการเรียนการสอนหรือจัดการเรียนรู้ ที่ต้องพิจารณาจุดมุ่งหมายแต่ละลักษณะให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน ต่อการจัดการเรียนการสอน และต่อการจัดการศึกษาให้มากที่สุดเท่าที่จะปฏิบัติได้